รีวิวแคลเซียมยี่ห้อไหนดีที่สุด ห้า อันดับ ไปดูกันเลย อันดับที่หนึ่ง ยกให้ตัวนี้เลยค่ะ กับแคลเซียมพัน The Nature ซึ่งตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบของเม็ด ใน หนึ่ง กระปุกจะมีถึง สามสิบ เม็ดเลยค่ะ ซึ่งใน หนึ่ง เม็ดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่สอง แบมยกให้ตัวนี้เลยค่ะ กับแคลเซียม plus วิตามินดีจากแบรนด์ Au Naturel ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมาในรูปแบบของเม็ดค่ะ ทานง่าย ใน หนึ่ง กระปุกเนี่ยจะมีถึง สามสิบ เม็ดเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งใน หนึ่ง เม็ดก็จะประกอบไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม และวิตามิน ดี สาม ถึง หนึ่งร้อย ไอ ยู ค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่สาม แบมแนะนำตัวนี้เลยค่ะ กับแคลเซียม plus แมกนีเซียมวิตามินดีจาก Pharmatech ซึ่งตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบของเม็ด หนึ่ง กระปุกมีถึง สามสิบ เม็ดเลยค่ะ และใน หนึ่ง เม็ดก็จะประกอบไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตถึง หกร้อยสิบแปดจุดสอง มิลลิกรัม แมกนีเซียม เอ เอ ซี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม วิตามิน ดี สาม ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ ยู เลยค่ะ มาถึงอันดับที่สี่กันนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ แนะนำเลยกับแคลเซียมแอลทรีโอเนต plus วิตามินดีจาก Nutriall ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมาในรูปแบบของแคปซูลค่ะ หนึ่ง กระปุกมีถึง สามสิบ แคปซูลเลยนะคะ ซึ่งใน หนึ่ง แคปซูลก็จะประกอบไปด้วยแคลเซียมแอลทรีโอเนตถึง ห้าร้อย มิลลิกรัม วิตามิน ดี สาม หนึ่ง มิลลิกรัมค่ะ มาถึงอันดับสุดท้ายกันบ้างนะคะ กับอันดับที่ห้า แบมแนะนำตัวนี้เลยค่ะ กับแคลเซียมแอลทรีโอเนต plus แมกนีเซียม วิตามินดี zinc จาก Biothentic ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะมาในรูปแบบของเม็ด ใน หนึ่ง กระปุกเนี่ยจะมีถึง สามสิบ เม็ดเลยค่ะ และใน หนึ่ง เม็ดก็จะประกอบไปด้วยแคลเซียมแอลทรีโอเนตถึง แปดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าสอง มิลลิกรัม แมกนีเซียม amino acid chelate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อย มิลลิกรัม วิตามิน ดี สาม เก้าสิบสาม ไอ ยู และ zinc amino acid chelate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า มิลลิกรัมเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นแคลเซียมที่ดีที่สุดที่แบมนำมาฝากในวันนี้ถึง ห้า อันดับกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจก็สามารถไปลองซื้อกันได้นะคะ มีหลากหลายช่องทางให้เลือกซื้อกันได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ และวันนี้หมดเวลาของแบมแล้วไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ